แล้ววันนี้ธรรมะสวัสดี จะมาพูดถึง ถ้อยความดีๆนะคะ ก่อนอื่นป้าใส่แว่นก่อน เพื่อขยายอาณาจักรนะ ระหว่างชัยชนะที่ได้มาเพราะอาศัยความโกรธกับชัยชนะที่ได้มาเพราะอาศัยความอดทนอดกลั้น อย่างไรจะประเสริฐกว่ากัน บทความดีๆนะคะ จาก อีกบทหนึ่งนะ ได้มาจากเรื่องโกรธชนะชนะโกรธนะคะ โกรธตีกลับ ไปแล้วค่ะ